เจ้าของรถจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันทำยากขนาดนี้ฮะ <laughs> ติด
ถ่ายทอดสดเลย
ติดแค่เซ็นเซอร์หรือครึ่งคันนะเนี่ย โอ้ย อยากได้เซ็นเซอร์ถอยหลัง <laughs> อยากได้เซ็นเซอร์ให้สี่จุด แถมมีแผลให้ด้วยเนี่ย มันคือยังไงเนี่ย แผลนี้ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ แผลนี้สงสัยเจ้าภาพถอยไปชนเองเลยเนี่ย กระจกมันเล็กเนี่ย มันต้องใส่กระจกบานใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมกระจกมองข้างมันเล็ก มันเลยมองไม่เห็นครับนะ นะ มันต้องใส่ของ Revo Fortuner ตัวใหม่เนี่ยมันถึงจะมองเห็น ไม่งั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังมันจะคือบ่เนี่ย เซ็นเซอร์สีทองด้วยลงอักขระมาด้วยเนี่ย ปรมาจารย์ลงอักขระไว้ด้วย อย่าหาทำเด้อ ใส่จอ Android ก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ ใส่จอ Android ก็ไม่ได้ พอพอพอ ใส่จอ Android ก็ไม่ได้ อย่าหาทำ อย่าหาทำ พอพอพอ <coughs> มันรื้อยาก ใส่ยาก ประกอบยาก อืม ถ้าไม่จริงใจคงไม่ทำให้นะเนี่ย จะใส่กล้องถอยหลังก็ไม่คือ กล้องถอยหลังมันก็เล็กเกินเนาะ ที่จริงมันก็ใส่ได้นะเนี่ย แต่ว่าทัศนวิสัยในการมองไม่ได้ครับ จะใส่สองดินก็ไม่ได้เนาะ ก็เลยต้อง ต้องเป็นแบบนี้เลย บริการทุกอย่าง หลังจากทำเครื่องเสร็จก็ทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันเลย เนาะ original นะครับ เดิมๆ รับทำทั้งคัน ขอให้บอกนะครับ แต่ถ้าชอบบานใหญ่ก็บอกนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยเป็นของรีโว รีค่า อืม นะครับ ตอนนี้มา original รถ เดิมๆ มีอีกหนึ่งคัน ทำไปบุ่นไปช่างบอก อ้าว มีอะไรหลุดอีกแล้วเนี่ย โอ้ย อะไรมันจะหลุดพร่ำเพรื่อป่านนี้เนาะ อันนี้ไม่ใช่ซิมไปบ่นไปเนี่ย ทำไปบ่นไปเนี่ย นะ
มื้ออื่นเด้อเขาสิเข้ามา
โอเค ทำไปบ่นไปเนี่ยประกอบตู้เอ
ไอ้ขอ ขอใหม่
<laughs> original โอ้ย วันนี้หลาย หลายกษัตริย์ รถอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ไว้ณที่นี้ เนาะ เนี่ย ซื้อเครื่องมาใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ ก็ต้องมารื้อกัน เปลี่ยนประกินใหม่ เช็คใหม่ นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาใหม่ก็จะได้เข้าเลยเนาะ ก็ต้องมีการ ทำให้สะอาดก่อน นะครับ เปลี่ยนประกินพลาสติก สวัสดีค่ะ คุณช่วย อ่า เนาะ ขนาดงานที่เราทำ ยังเป็นประมาณนี้เลย นี่ นี้นะครับ
น้องแตนเปิดประตูโดนรถขูดเลย นี่แหละจอดรถดูดิ
อ้าวเห็นไหม
มันจอดก็อย่างเงี้ยลูกมันก็เปิดออกโดนเป็นรอยเลย
เออนั่นแหละเดี๋ยวไปทำสีให้ใหม่ไม่เป็นไร ทำสีมาใหม่ แม่ ได้เจิม นะฮะ มันจะได้เสร็จไหมล่ะเนี่ย อุตส่าห์เก็บสีมาใหม่ อืม พอดีพอดี พอดีพอดี ไม่เป็นไรนักรบย่อมมีบาดแผลครับ เออ เก็บสีมาใหม่อีกสองแผลไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จงานเราไปเก็บอีกทีนึงเนาะ เออ ลูกสาวเปิดโดนเลยเมื่อกี้ โดนในท่าไหน สถานที่มันแคบมันก็เปิดซะโอ้โหพอดีเลยอ่ะ แม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเป็นอยู่ที่เรานี่แหละ เดี๋ยวกลับไปถึงลูกค้าแล้วก็เป็นไม่ได้ นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อยู่สงขลาที่จับจองแคมรี่คันนี้ไปนะครับ เก็บสี เก็บสีให้ด้วยนะครับทั้งคันเลยนะฮะ ตอนนี้ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบาะนะครับ เบาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บงานภายในเนาะ ระบบแอร์อ่าจะพูดถึงระบบแอร์นิดนึงนะครับ อ่าเบาะก่อนนะครับ ทำไมผมต้องรื้อมาเก็บรายละเอียดเองอย่างนี้นะเพราะว่า เช็คดูน็อตเช็คดูความสะอาดทั้งหมดเนาะว่าเขาขันแน่นไหมอะไรแน่นไหมนะครับ บางทีช่างเบาะประกอบมาก็ไม่ได้ทำความสะอาดเท่าที่ควรเนาะเราก็เลยต้องมาเช็คใหม่นะครับ เพื่อความเรียบร้อยเนาะเนี่ยแหละ กว่าผมจะได้ส่งไปเนาะ นะครับ คันนี้ก็จะไปสงขลานะครับก็เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับเก็บสีทั้งคัน เอฟ ซี จะรู้ไหมว่ามันลำบากขนาดไหนเนี่ยกว่าจะ ทำให้เสร็จเนาะ ขัดสีสวีวันเสร็จเนี่ย เราก็ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวเข้าไปเก็บรายละเอียดอีกทีนึงแล้วก็ส่งท่านไป เพราะว่างานมัน รายละเอียดงานมันเยอะนะครับ เยอะมาก รายละเอียดงานมันเยอะมากนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ กะว่าจะเปลี่ยนแต่พอโซลีนอยให้นะครับ ปรากฏว่าเปลี่ยนทั้งคอมแอร์ ครับ เปลี่ยนทั้งคอมเลยนะครับ โช้คไม่ค่อยได้เปิดนานเราเปิดมีเสียงดัง นะครับไม่ค่อยได้เปิดนานโช้คอัพ อืม นะครับเปลี่ยนทั้งแผง นะครับทั้งแผงทั้งคอม แผงคอนเดนเซอร์แล้วก็คอมแอร์นะครับ อืมตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผมเหลือ ส่ง นะครับ ก็ใจเย็นๆอีกนิดนะครับเพราะว่ารายละเอียดงานต้องต้องเช็คให้ทุกจุดเลย นะครับ รถคันนี้ใช้ป้ายแดงนะครับ ก็ มี เอฟ ซี ไปดูแลต่อนะครับผมก็เลยต้องเก็บรายละเอียดดู ให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับถึงจะได้ส่งไปเนาะ เพราะว่าถ้าไปถึงสงขลาถึงที่นู่นแล้วก็อาจจะได้ใช้ตลอดนะครับ ก็เลยต้องเก็บรายละเอียดเยอะนะครับ เยอะมาก ทะเบียนหก เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ กอไก่ออ่างนะครับถ้าใครอยู่แถวชลบุรีอยากได้ทะเบียนคันนี้ก็มาเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าคันนี้จะต้องโอนไปที่นู่น นะครับโอนไปที่สงขลา มีลักยิ้มไม่เป็นไร เรา แก้ไขได้นะครับ นะครับงานวันนี้ก็เร่งใส่สงกรานต์นะครับทุกคนเลย นะครับทุกคัน original ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ที่จะส่งก่อนสงกรานต์ก็มีหนึ่ง สองคันนะครับ อ๋อไปอยู่ไหนหมดแล้วก็จะมีคันนี้นะครับเจ้าของอนุมัติมาแล้ว <laughs> นะครับอนุมัติมาแล้ว ก็จะต้องใส่แก๊สแล้วก็ไปต่อทะเบียนก่อนให้มันจบงานนะครับ ใส่แก๊สวิ่งแล้วไม่ไปต่อแล้วครับไปต่อไม่ไหวเพราะว่า ค่าใช้จ่ายสูงมาก จะทำเครื่องคาบูเดิมๆนี่ ลูกค้าไม่ไหวแล้วเล่นแก๊สอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแต่คันนี้มันจะจอดนานไปหน่อย นะครับ พอดีเลยนะจอดได้พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะๆครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ